และคนทุกท่านกันด้วยนะคะผู้ช่องสกาย Channel วันนี้เราจะมารีวิวหนูแฮมสเตอร์กันค่ะมา อันนี้เลย มาไปถ่ายคลิปแล้ว ลงมา ลง ไม่กล้าอ่ะอุ้มมาเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ ดูสิอ้ากัด อ่า โอ้ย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 อย่าอย่าอย่า คือน่ารักมากเลยนะทุกคนดูดิ มีตัวหนึ่งนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรารีวิวเพราะมันหลับอยู่นะคะ อ่าเดี๋ยวเราพาไปดูกรงมันนะคะ นี่นะทุกคนกรงมันเห็นไหม นี่นะ มีมีทั้งหมดสองตัวนะคะไปซื้อมาแค่ไม่กี่วันเอง วันนี้เราเพิ่งมารีวิวกันนะ อุ้ย <laughs> มันวิ่งอันนี้ค่ะทุกคนเนี่ยดูนะ วิ่ง วิ่งเลย วิ่งลูก วิ่งพี่ วิ่ง อ๋อคือมันไม่คือมันไม่วิ่งนะคะคือมันไม่วิ่ง นะคะ กินน้ำก่อนเดี๋ยวเรา เรารีวิวกันแค่นี้นะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะรีวิวอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ เอ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะรีวิวทีเดียวสองตัวกันเลยนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้น้องแอมขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีนะคะบ๊ายบาย รักนะ ขอมุกแต่แป๊บนึงนะ ขอมุกจะลงทางเลยนะทุกคน คนเดียวที่ถูกใจคือคนเดียวที่ถูกใจเนาะไปแล้วบ๊ายบาย